มากินอะไรป่านนี้เนี่ย ไม่กินมาแต่บ้านล่ะ
อ๋อพ่อแม่เราไม่ค่อยมีเวลาน่ะ แล้วที่สำคัญที่บ้านเราไม่มีใครทำกับข้าวเป็นเลย
แล้ววิชาคหกรรมเทอมนี้เอาไงดีล่ะ
เฮ้อ นั่นน่ะสิ
ฉันรู้แล้วว่าเทอมนี้พวกเราจะได้เกรดสี่ยังไง
เอาไปไหน รอด้วย
แก้มแก้ม กลุ่มทำกับข้าวอ่ะ กลุ่มเธอเต็มหรือยัง ขอพวกเราสองคนอยู่ด้วยได้ไหม
ก็ได้นะ ว่าแต่พวกเธอสองคนอะทำกับข้าวเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นน่ะ
ถ้างั้นค่าใช้อาหารอะพวกเธอจ่ายคนละ100ได้ไหมล่ะ ส่วนคนอื่นที่เขาทำเป็น ฉันจะให้เขาจ่ายคนละ50
ได้ได้ได้ งั้นพรุ่งนี้พวกเราเอาตังค์มาจ่ายนะ
งั้นพวกเราไปก่อนนะ
ถ้าพูดถึงประเทศไทย หลายๆคนจะนึกถึงอาหารไทยเป็นอันดับแรก เพราะอาหารไทยมีวัตถุดิบที่อุดมสมบูรณ์ และมีการปรุงที่ปราณีต มีเอกลักษณ์ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน และที่สำคัญอาหารไทยต้องมีรสชาติที่อร่อย ด้วยเหตุนี้นะคะ อาหารไทยจึงคว้ารางวัลอาหารยอดเยี่ยมระดับโลกได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ
เฮ้ยแก้ม พวกเราสองคนคนละร้อยใช่ไหม
ใช่
80 บาทไม่ได้เหรอ
ถ้าอยากอยู่ก็100แต่ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไปอยู่กลุ่มอื่น
อ่ะก็ได้
โอ้ยกลุ่มเราได้คะแนนเต็มแน่เลย
โอ้โห เพื่อนเราคงรวยแน่เลยอะเทอมนี้
แหมเดือนที่แล้วอ่ะวันภาษาไทยพวกแกก็ได้ค่าจ้างจัดบอร์ดเยอะไม่ใช่หรอ
แต่ก็สู้เธอไม่ได้อยู่ดีอ่ะ กิจกรรมทำอาหารมีทุกสัปดาห์เลยนะ
ทำยังไงได้ก็พวกมันทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเอง
เป็นไรอะลูก
ก็วิชาคหกรรมน่ะสิพ่อ หนูพยายามทำอาหารตั้งหลายอย่าง ทำเท่าไรก็ไม่อร่อยสักที
จะไปยากอะไรลูก ชอบอะไรกินอะไรก็ทำอันนั้นสิ
ความสะดวกสบายอาจไม่ใช่ความสุขเสมอไป แต่การทำสิ่งที่เรารักด้วยตัวเราเองต่างหาก คือความสุขที่แท้จริง
แหมคุณครูชมใหญ่เลย เธอก็ทำกับข้าวเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เก่งหรอก ก็เพิ่งหัดทำที่บ้านเอง
พวกเธอใช่ไหม คนอื่นจึงไม่มาอยู่กลุ่มพวกฉัน
ได้ไปเท่าไหร่ล่ะ ทำแกงพะแนงไปรอบนี้อะ
อย่าคิดว่าคนอื่นจะเหมือนพวกเธอ
พวกเธอทำอะไรกันน่ะ ไปพบผอ.เดี๋ยวนี้เลยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวน้องบิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูพะแนงหมูค่ะ รับรองว่าทุกคนทำเป็นแน่นอน ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามา